สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูตรัสว่า ทรัพย์ของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็จดจ่ออยู่ที่นั่น ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่ หก ข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ได้บอกว่า สำหรับคนเหล่านั้นที่มั่งมีร่ำรวยฝ่ายโลก จงกำชับเขาอย่าให้มีมานะทิฐิ ทะนงตน เย่อหยิ่ง ดูถูกคนอื่น หรือยึดมั่นตั้งความหวังไว้ในความร่ำรวยที่ไม่แน่นอน แต่ให้ยึดมั่นตั้งความหวังไว้ในพระเจ้า ผู้ทรงประทานทุกสิ่งให้พวกเรา ลูกของพระองค์ เพื่อความสะดวกสบาย ชื่นชมยินดีของเราในการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ จงกำชับให้เขากระทำดี ให้ร่ำรวยในการกระทำการดีให้มากๆ ให้มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัว ให้พร้อมที่จะให้และแบ่งปันให้กับผู้อื่น การกระทำเช่นนี้เป็นการวางรากฐานอันมั่นคงสำหรับตนเอง เพื่อวันเวลาข้างหน้าบนโลกนี้ที่ไม่มีอะไรแน่นอน เพื่อยึดมั่นในความเชื่อและความหวังใจในชีวิตนิรันดร์ ซึ่งเป็นความร่ำรวยถาวรนิรันดร์ในสวรรค์อันแท้จริงที่ได้รับมาแล้วไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระเจ้าอวยพรครับ